เหนื่อย เป็นไงบ้างพี่แบท เข้าแล้วใช่ไหม
21-1 21-2อ่ะ
อะไรวะแต่เชี่ยมาก เนี่ยนะ แต่เนี้ย
มาพ้นมือ ที่ยังชิวๆอะแบบ
ว่าที่คนนี้ก่อน
เดี๋ยวต้องเจอนี่
เขาเจอกันเอง
เขาตีอยู่แล้วเขาตีมาหนึ่งกัน ก็ไม่ตี ใช่ไหมปกติ
เชียร์ครูต้น
เจอกันเองจะไม่
ใช่คนที่เราเคยตีเล่นกับเขานี่ไม่ใช่เหรอ
นี่พี่ชายผมเหนียว
ก็เหนียว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเหนียวอย่างนี้
ก็ไม่รู้เขาได้8แต้มหรือ9แต้มนะแค่เราพูดกันเฉยๆ
คือเขาไม่จริงจังแล้ว
จริงจังแล้วค่ะได้แค่นั้นแหละค่ะ
พี่เอกค่ะพี่เอก
พี่ต๋องชนะไปแล้วใช่ไหม งั้นก็ชิงกับพี่ต๋อง
เชียร์ครูต้นอยู่ครับสองคนนี้เก่งมากเลย
ซีบวก
ซีบอกคนนี้ชื่ออะไรแขนเหลืองชื่ออะไร
โนจะแคน จำไม่ได้ แต่เก่งกว่าแคนเก่งกว่า
อูตัวพูดต่อ
ก็มึงจะหลอกใครเขาหลอกตัวเองเหรอ
แล้วต้อง
ลูกไม่โกง
ชีวิต
ยังไหวไหมน้องเนี่ย
เอาแล้ว
เอาแล้วมีแหกปากแล้ว
ว่า แบตรอแล้วนะแบตรอแล้ว
เร็วๆรีบ เจอกันเองเขาไม่ตี
นักกีฬาท่านใดนะคะที่ลืมโทรศัพท์ไว้นะคะรบกวนติดต่อที่โต๊ะกรรมการนะคะ นักกีฬาท่านใดนะคะที่ลืมโทรศัพท์ไว้นะคะติดต่อได้ที่โต๊ะกรรมการค่ะ
ครูต้นมันจะ ต้นระวัง
ออกได้แล้วครับ เมื่อกี้ผมเห็นออก
เขาจะให้ลงใช่ไหม
เอา
พี่ กระดิกออกไปนะ กระดิกออกไปหมายความว่า มันออกไหม กระดิกออกไปอ่ะ
ไม่เป็นไรเราอัดไว้
อัดไว้อ่ะ
อย่าลืมกลับไปดูนะ
เฮ้ยเราอัดไว้อ่ะนี่อัดไว้อ่ะ
ไม่ได้ถ่ายเส้น <laughs> ลืม มันเร็วเกินนะ ยังไงกล้องก็ไม่ทันเรียบร้อย
โอ้ย
ต้นประมา
เดี๋ยว
เมียเล่นดี
ที่เด็ดสุดของเขาคือกระโดดตบมีเสียง
ครับนี่มืออะไรเหรอ
หูผมดับไปเลย
PS ครับ เล่น
อันนี้พี่บวกครับ
P บวกครับ
ฮะ มือเลยนะ ต้นลงมืออะไรนะ
P บวกพรุ่งนี้ P บวก
อ๋อ
มึง P ลบเดี๋ยวลองดูมึง P ลบครับหนักนี้ครับ ประเทศไทยพัฒนาขึ้นครับ
รายการพัฒนา
เอาเหรอ
คุณฤทธิรงค์และคุณบดินทร์จากทีมวีสปิริตพบที่โต๊ะกรรมการด้วยค่ะ
โอ้โห
โอ้ดูนี่กูทำได้วะ
โอเวอร์จ้ะโอเวอร์
คุณฤทธิรงค์และคุณบดินทร์จากทีมวีสปิริตพบที่โต๊ะกรรมการด้วยค่ะ
กูไม่เชื่อว่าทำได้ ไม่ได้ น่าจะ อ่ะดีดีเลย
เขาตบอยู่ๆแล้วเขาก็หยุดไปแล้วคือ เบรกแล้ว
เหนื่อยเหนื่อย
คนก็ส้มเหมือนเคยเจอมากเลย
อยู่ตรงนี้สมาธิมันไม่ค่อยดี
16-18
เอาสักคนเอาสักคน ยังเลย
เอ้ยลูกนี้แหละได้แต้ม
แบ็คง่อยอะนะ
เขาเรียกว่า ลูก ลูกฉลาด ร้อนระวัง
ตุ้ม
อีดอกเหมือนสุดฤทธิ์
ตบห้องนี้ วิ่งแล้ว
อ้าวไปครึ่งแล้ว
วิ่งแน่เรียบร้อย
ได้เท่าไหร่แล้ววะ
ไม่รู้จะดูใครดี ซ้ายขวาซ้ายขวา
เท่าไหร่เท่าไหร่กรรมการไม่
เดี๋ยวนี้พี่ถ่ายให้ใครเนี่ยถ่ายฝั่งนู้น
คู่มันคู่มัน
ขึ้นมา
ไม่เห็นมันเลยพี่ตีมันกว่านี้อีก
นี่เขาหมดแรงแล้ว
แรงมากพี่ตีมันกว่านี้อีก
เขาเจอโหดมากเมื่อกี้ โอ้ยไม้พัง
ไล่ใครวะ
เฮียเป็นไงเมื่อกี้ ไปยืนกลางกล้องเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชิงแล้วได้แชมป์แล้วอันแน่
สจชิงสจชิง ไม่ได้ถ่ายรูปตอนนี้เลยจะได้นั่น
เดี๋ยวเราต้องรีบไปใส่ไฟตั้งแต่ต่อสู้กับคนหนักมากได้เจ็ดแขน ไปแจกแขน
โอ้หนักไรโอ้ก็เล่นแค่ทีลบมันก็ไปลงจนทีนั้นก็ตกรอบแรก นี่คือจังหวะมันยึดกันหรอก เพราะว่าผมใช้สมอง
อากบโซ่โซ่
เบิร์ดแล้ว
เพราะผมใช้บ้านแต่ลูกผมบอกไปผมไม่คิด
ไม่เห็นเขาเทคผม
แต่ยังไงผม
ใช่ครับ ประหยัดแรงไว้ก่อนเพราะเขารู้ว่าเสื้อดำฝั่งนู้นโหดเขาเลย
เซตสองมาไล่มานำมา11ก็11-7เลยอ่ะ ใช้สมองเล่นไม่ต้องรีบร้อน ไม่แต่ผมอัดกระชูไงเพราะว่าถ้าไม่หนักผมไม่รับเลย ใครมาเกินมืออย่างมิกพีลบเนี่ยถ้าเกินพีลบ ไม่ให้ ผมไม่เอา ถ้าผมจะจัดไม่จัดอีกแล้วรอบนะ ผมจัดให้ผมไม่เอาแล้ว ผ่านให้ไปแล้ว
เป็นไรอ่ะไม่วิ่งเลย
โค้ช ใช้สมองอย่างเดียวหาจุดอ่อนตรงไหนโอ้ยโอ้ยใครก็รู้ว่ามืออะไร มือมันยังลงทีลบอยู่เลยเมื่อวีไนท์ยังลงแค่มือเอสเลย
ออก
ใช่ ใช้ฝีมือไม่ใช่หัวใช้หัวตรงไหนยังได้แต้มหรือเปล่า
โอ้
เล่นอยู่แล้วเชื่อกันอยู่แล้วบนน่ะถ้าถึงไปตีตุ๊บตามมันแพ้เราแพ้เพราะอย่างพวกใหญ่เนี่ยเขาโอ้โหเขาดีเขา เราต้องใจเย็นแบบเจาะตรงไหนถึงได้แต้มแต่ลูกเราต้องคิดการเสิร์ฟยังไง เกี่ยวเลยก็ไอ้นี่นะเสียไอ้โอ๋อะเสียตีโอที เออโอ๋
ปัง แม่ไม่กล้าตบแล้ว
ไงมันไม่นิ่งเหมือนผมแต่เย็นไง
โอเคเกมยากขึ้น
ไม่รอบรองแล้วได้ถ้วยหนึ่งด้วย ถ้าไม่อันนั้นปล่อยแล้วเสียไปแล้ว
นั้นตกแล้ว
ปัง
แย่ไม่ลงครับแย่วันนี้
นั่นไงออก
ปล่อยบ้างต้นเลยต้นมึงวิ่งมา เดี๋ยวจะมันก็งงมันไม่เร็วขนาดนี้
เฮ้ย
เต็ม
จุ่ม
ไปหนึ่งไป
อ้าว
โอ้ย
เยอะนะตาเลยว่ะ
ดอก ว่าเราทำดีแล้วอ่ะมันทำดีกว่าว่ะ
เพราะฝั่งนู้นเขาแรงเหลือมาก
ได้ไปแล้ว
MCF หมดเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าจำไม่ได้ในนามของอะไร เท่าไหร่ต้นเมื่อกี้ แต้มเท่าไหร่
น้องครับพี่บิ๊กเขาเป็นหัวหน้าทีมเหรอ
อะไรครับ
พี่บิ๊กเขาเป็นหัวหน้าทีมเหรอ
ใครครับ
พี่บิ๊กเขาเป็น อ๋อน้องไม่
ไม่รู้จักไม่รู้จักใครคือวิทย์
มังกรคู่ใครอ่ะ คู่น้ำหนึ่ง คู่น้ำหนึ่ง นี่รอบไหนแล้ว
รอบสี่คนละครับ
รอแข่งคู่ลิลลี่เนี่ยเหรอ
ใช่
คุณลิลลี่ คุณลิลลี่
ก็นี่คุณลิลลี่
ใช่เหรอ
ใช่
คนนี้เหรอ
เออคุณลิลลี่ ลิลลี่สอนภาษาไทยคนนี้
คนนี้เหรอ
ใช่ แกดูดีดิไม่เชื่อพี่เหรอ นึกว่าล้อเล่นเนี่ยเออคุณลิลลี่
นึกว่าเรียก
ไม่ใช่คุณลิลลี่จริงๆคุณลิลลี่
เออใช่ผมว่าใช่อยู่แต่ก่อนเขาไม่ได้ไว้ผม
เออ นี่แหละคุณลิลลี่สอนภาษาไทย
อ๋อ
มั้ง คุณลิลลี่
ใช่ครับแต่หน้าใช่เลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนไหนใครชนะ
เสียงนี่กระแทกหูมาก แล้วจุดพลุแล้วพุ่งออกไปเลย พลังเยอะมาก
อะไรครับที่เขาเจชูเหรอครับ ไม่สรุปบายบายใช่ไหม ให้เขาบายกันเองเพราะว่าลูกเขาก็เป็นตะคริวฝั่งนู้นก็เป็นตะคริวไอ้เล็กไง เราเขาบายบาย
ได้เรื่อง ใช้ได้เลยเยี่ยมมาก
เอามาวาง
เสื้อดำนี่มืออะไร ฝั่งเนี้ย
เมื่อกี้เส้นสามชนะเท่าไหร่
โมเดล
ฮะผมว่าเกินแล้ว
ผมเคยเจอแล้วคู่นี้ เหรอ จำไม่ได้ ไม่คู่นี้เหรอ ชนะมา เขาได้8 แต้มนะ ไม่เขาตกเขาได้น้อย ใช่ครับไม่เขาตกอย่างเดียว
ฝั่งนี้มีใครนะพี่ต้นใช่ไหม
แล้วก็อย่าตกเขาไง
พี่ต้นมันตัวฉลาด
อย่างนี้ไม่ตก
ตัวตัด กับตัวตบ ฝั่งนู้นไม่ค่อยมี มีแต่ตบอย่างเดียว น้อยมากที่จะตัด
ต้นสู้
บง เรียบร้อย ลูกไวแล้ว ตามไม่ทัน
สู้
ถ้ารายการครูพิมพ์ใจนะ
เมื่อกี้แพ้เท่าไหร่ ดิว แย่ต้องเหนื่อยแรงขนาดนี้พี่ต๋อง
สู้
เอทูรออยู่
พี่แบตนอนรออยู่นะเร็ว
นอนรอตะแคง
แล้วมันหมกมากเลยจริงพี่ผมจะฟิวตอนเมื่อกี้อ่ะ
ๆแล้วตอนนี้เป็น
จะเป็นการแข่งขันประเภทมือมิกซ์พีลบรอบชิงชนะเลิศ
คิวไปใช่ไหมเนี่ย
ขอให้นักกีฬาเตรียมตัวด้วยนะคะ
เมื่อกี้นี่ไง
ผมก็ขึ้นตอนที่บอล
นั่นไง
ตอนที่บอลนี่มันแบบ ผมตะคิวขึ้น
หมาไปไหนแล้ว
ยังไงแหม แชมป์มือพีที่ไหน ได้แชมป์มือพีบวกแล้ว
การแข่งขันประเภทมือมิกซ์พีลบรอบชิงชนะเลิศ คุณเบญจรัตน์และคุณนรินทร์จากทีมสกายคลับบายคูบอง
นั่นไง มือไวจริง
พบกับ
โอ้ไฟแตก
คุณวานิสาและคุณพงษ์ภวิทย์จากทีมอิสระคลับ
ที่ตั้งแต่เคยมาสนามแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือที่ไหนเคยเห็นไฟแตก
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 6 ค่ะ
ยัง
ตีน็อกตีพลาดเป๊ะ
การแข่งขันประเภทมือมิกพีลบรอบชิงชนะเลิศ
สองท่อนลงมาเลย
คุณกัญจรัตน์และคุณนรินทร์จากทีมสกายทิพย์บายคิวบอล พบกับ
สู้สู้
คุณวรรณิสาและคุณพงษ์ธวัฒน์จากทีมสละกลับ
เอาหน่อยวิ่งวิ่ง
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 6 กรรมการผู้ตัดสินคุณลิ้มค่ะ
รายการโคมเฮ้ยรายการ103
บงเรียบร้อย เนี่ยบอกแล้วอย่าให้เขาตก ทำอะไรก็ได้อย่าไปส่งให้เขา เขาตบเลี้ยวดีนะ
พี่ลงพี่ลงกับพี่พรได้ไหม
เอาอีกแล้ว
โอ้โห พรเนี่ยนะ ว่าลงพีลบ
ไม่แต่ส่งมาผมกับพี่
พี่ลง103แล้วเหรอ
ไม่ได้
ไม่ต้องถามช่วงนั้นก่อน
โอ้ โอ้โหเล่นเน็ตโอ้โห โชคดีสุด
ทำความเข้าใจก่อนเล็ก แล้วพี่ตีมิกมีลบถูกไหมพี่เหนื่อยมาก
ๆโบง
แล้วพี่ลงพีลบอีกมือก็ไม่ได้จะมีความหวังอะไร
นั่นไงโดนแล้วโป๊ะเรียบร้อย
พี่ลงแล้วก็ไม่ได้จะมีความหวังอะไร พี่ลงกระเป๋าก็ได้
ต้องระวังนะ
ไปลงพี
ตอนนี้เขาเหนื่อยเขาคิดอะไรไม่ออกเขาโยนไปอย่างเดียวโยนไปก่อนก็เสร็จ
ไงไหม
คู่ที่แล้วก็โดนกัน
ไม่บอก 11-10
เยี่ยมครึ่งหนึ่งให้ถึงมือสวยมาก
ตบ
ยินดีพี่แสงใช่ป่ะ ไม่ค่อยถูก ไม่ค่อยถูก
ไป
ไม่มีใครผิดสักคน ลุงใครไม่ถูกเลย เพราะว่า40
ไหนแบตชิวๆเลยนะแบต เอจูนี่ชิวๆเลยนะ มีบวก4
เท่านั้น ขอตีพีโลบอย รายการที่ผมพีลงนะ สักดาได้ข่าวว่า
ได้ ลงคู่กันพีลบ
เห็นไหม
งั้นก็ลงคู่กันได้พีลบ
ก็ใจร้ายมาก
ได้
ไม่ตายแล้วเธอมงแน่เลย
เหนียวเหนียวทั้งคู่สัตว์ตีไม่ตาย
พี่แบกไปพีบวกครับ
พี่พรตีตายไม่ลงก็ได้
สนาม
แบต ไม่แบตกล้ามาลงอ่ะ
พีลบได้เนาะ
ลงพีลบตีพีลบเอง
โอ้โหอย่างเนี้ย
พี่ยังกล้าลงพีลบเลย
เรียบร้อย
แบตเยอะนะ
หลบไม่ทัน มันล็อกหลบก็ไม่ได้
ขอตอบพี่ขอตอบทำไมกล้าลง
บวกก็ได้มา
เขาดูเหรอขอโทษอย่ายกขาขนาด
วะ
เน็ตกระจาย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อะไร
ไม่เป็นไร
คิดอะไรอยู่รู้นะคิดอะไรอยู่
ผมไม่เห็นพี่แอบ
ไม่จริงมันคิด
เปล่าท่ายืดกล้ามเนื้อธรรมดา
ถึงมันตาเล็กๆมันก็
ตามมังกร
น้ำหนักกันหนักกว่า
โอ้
เรียบร้อย รอดตายอ่ะ ถ้าไม่ตกลูกเมื่อกี้นี่ไม่ได้
เอา เอ้ย เชียร์อายเขา
ใช้ความแก่เป็นความหล่อให้เป็นประโยชน์พูดผิดความหล่อความหล่อความหล่อ
โอ้โหทำ
เอา
มันยังควักขึ้นมาได้ เรียบร้อย โป๊ะ
นิดเดียวนิดเดียว
กล้าไม่โยน
เขาสองคนนั้นเขาไม่เคยลงแข่ง เขาไม่รู้จักมือพีบวกไม่รู้เลย ผมไม่แอบถามไม่รู้จักคนฝั่งเสื้อดำ
จริงเหรอ
เขาเล่นเล่นอยู่แต่บ้านเล่นอยู่แต่กันเองของเขาอะเล่นในโป๊กเกอร์ขับอะไรของเขาไม่เคยออก
นามสกุลอะไร
รายการใหญ่
ลุงเจ๋งอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไปถามอย่างเงี้ยทีละคนผมไปถามทีละคนเนี่ยเขาก็ตอบเหมือนกันหมดเลยว่า
ตีดีมากเลยนะ ทีละคน
C บวกคืออะไรที่ว่านี่คืออะไรครับ <laughs> ไม่รู้จัก
จริงเหรอ
แล้วผมก็งงเลยเอา
เขาลงมือได้ไงวะ
อาจจะมีคนให้ลงนะ
ทิ้งไปแล้วอ่ะ
เอ้ยแปด
อุกุฮาระไง
เอาขอบไม้ตีตลอด
อุกุฮาระ
ขอบไม้ตีตลอด
หนึ่งคนหนึ่งคน ทากาฮิชิ โอ้ย
นิดเดียวเอง
คุณ ต่อไป จะเป็นการแข่งขันประเภทมือพีบวกรอบรองชนะเลิศขอให้นักกีฬาเตรียมตัวด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันประเภทมือพีบวกรอบรองชนะเลิศขอให้นักกีฬาเตรียมตัวด้วยนะคะ
โอ้โห
เอ้ย
โอ้โหตบฉีกมาก
โอ้
เดี๋ยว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 เก็บกดนะคะ
แรงมาก
ตบฉีกมาก
เมียไม่เย็ด
อย่าไป
เมียไม่เย็ดเดี๋ยวนะก็น่ากลัว
คุณณัฐนนท์
เก็บกดเบียร์ไม่ให้เย็น
จากทีม RMS
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะเมียมาแล้วเมียมาแล้ว
คุณกิตมาโน และคุณนูวานจากทีมวิงกรณี ลงทำการแข่งขันในสนามที่
รัศตะ
8
ดูลิลลี่
การแข่งขันประเภทมือทีบวกรอบรองชนะ
พี่เอจุงคะ เขาถ่ายวิดีโออยู่มันก็ไปยืน
คุณมานิโด
เดี๋ยวพี่
อย่าเอามือจับเขาปากค่ะ
จากทีม RMS พบกับ
แบตได้ไหม
คุณอิกมาโนและคุณนูวานจากทีมลินดานี
ยังไงน่ะ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 8 กรรมการผู้ตัดสินคุณหนึ่ง
ไม่ใช่หมอนวดนะ
เมื่อวานอ่ะ ส่วนล่างพัง
โอ้โห โบ้ง
ต้น
เดี๋ยวหนักอะไร
เชื่อทางไหนเนี่ย
เอสแสงในตำนาน
ทำดิ
มาแล้ว โอ้18-19
ฮะ
18-19 โอ้ ตายแล้ว ใจเย็น
คือต้นมึงเล่นคนเดียวเหรอ
เอาเป็นครูเหรอ
ดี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  ดีดี เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่าไปแช่งเขาดิ
ลง
เอาแล้วแม่ไปไหนวะ
ได้เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวเข้าก็เข้าไปหรอกถ่ายวีดีโอเดี๋ยวค่อย
รอบสี่ตีกับชิง เอาพี่ไม่ได้คู่กับพี่คนเดิมแล้ว
ไม่ทีนี้จะบึกกว่านี้ไหมเนี่ย
อะ
บุกคืออะไรวะบึก
ไม่ค่อยได้ตีแล้วช่วงนี้
ไม่ใช่ปลา ยอดเราก็เท่ากัน
เย่
เอาเกมแล้ว
เกมแล้วเกมแล้ว
จบแล้ว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ใคร